ดูเหมือนศึกร้อนภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกลับมาปะทุอีกครั้งภายหลังสิ้นเสียงระฆังจากคณะกรรมการตรวจสอบบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.และบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ในชุดที่มีฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานถึงกรณีนายตำรวจทั้งสองรายถูกกล่าวหาพัวพันผลประโยชน์เครือข่ายพนันออนไลน์ ซึ่งผลการสอบเป็นไปตามที่วิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกได้แถลงระบุชัดเจนว่าไม่ได้ชี้ใครผิดใครถูกแต่เป็นเรื่องคดีของทั้งคู่จะให้เป็นไปตามกระบวนการซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับดำเนินการไปแล้ว แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งให้บิ๊กต่อกลับไปทำหน้าที่ผบ.ตร.ส่วนกรณีบิ๊กโจ๊กก็เป็นวิษณุแถลงว่าคำสั่งให้ออกจากข้าราชการไม่ถูกต้องนั้นซึ่งตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าหลายๆอย่างจะเข้าทางบิ๊กโจ๊กอีกครั้ง แต่ความเคลื่อนไหวของพลเอกสุรเชษฐ์ก็ยังมีให้เห็นอยู่ต่อเนื่องโดยเฉพาะการเดินสายฟ้องร้องคู่กรณีชนิดไม่เว้นใครหน้าไหนก็ทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าคิวต่อไปจะเกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ขณะเดียวกันเมื่อบิ๊กโจ๊กเปิดปฏิบัติการขีดเส้นเดินให้เศรษฐาซึ่งสวมหมวกประธานกตร.ในฐานะผู้บังคับบัญชาเบอร์หนึ่งขององค์กรตำรวจเพื่อหวังให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งให้ออกจากข้าราชการโดยมิชอบซึ่งลงนามโดยบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.ในขณะเป็นรักษาการผบ.ตร.ที่สำคัญเกมขู่ของบิ๊กโจ๊กถึงนายกรัฐมนตรีต่อการตั้งแท่นเตรียมฟ้องแพ่งและอาญาตามมาตรา 157 ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหากยังเพิกเฉยไม่ดำเนินการกับคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากข้าราชการโดยมิชอบตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าบิ๊กโจ๊กกำลังเล่นบทตีกรอบไล่ต้อนเศรษฐาอีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเคยลูบคมนายกเศรษฐามาแล้วครั้งหนึ่งด้วยการยื่นคำร้องต่อปปช.กล่าวหาว่าเข้าข่ายความผิดมาตรา 157 กรณีแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบ.ตร.คนใหม่แต่สุดท้ายกลับยอมถอนคำร้องในเวลาต่อมาซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าจะมีเกมล็อบบี้ให้บิ๊กโจ๊กยอมถอยในครั้งนั้นหรือไม่ตรงนี้เองที่มีการมองว่าสาเหตุที่บิ๊กโจ๊กยอมถอยให้กับเศรษฐาจะเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีสัญญาใจจากผู้มากบารมีเพื่อแลกกับการคืนสู่เส้นทางข้าราชการตำรวจอีกครั้งเพราะเนื้อหาที่วิษณุแถลงครั้งล่าสุดก็มีประเด็นที่หลายฝ่ายสนใจอยู่ที่คำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากข้าราชการมิชอบทำให้เท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กยังมีสถานะรองผบ.ตร.และยังมีลุ้นเก้าอี้ผบ.ตร.คนใหม่ได้เช่นกัน นอกจากนี้ศึกสีกากีกำลังเป็นเกมวัดใจเศรษฐาเมื่อนายตำรวจใหญ่กำลังเปิดฉากกดดันนายกรัฐมนตรีจากประโยคที่ว่าองค์กรตำรวจเป็นองค์กรใหญ่จะปรองดองหรือไม่ก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีซึ่งนายกจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยต้องไม่ลอยตัว ดังนั้นในวันที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเดินหน้าปะชาดะฟาดฟันฝ่ายตรงข้ามแบบไม่ยั้งก็เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายกำลังเฝ้ามองว่าบทสรุปศึกเดือดวงการสีกากีจะออกมาอย่างไรเมื่อเจ้าของฉายาแมว9ชีวิตกำลังมีเดิมพันต่อเก้าอี้ผบ.ตร.ในอนาคตแน่นอน